ก็พาเราผ่านพ้นภัย ข้าศึกโรคา ลอบเข้ามาเข็นฆ่าคนไทย ไรขิงยังเป็นร่มใจให้พี่น้องไทย หลบร้อน เสมอ
สวัสดีครับผู้ชม ยี่สิบท่านนะครับ เดี๋ยวพาดูไฟครับ พาชมไฟนะครับ เจ้าภาพเพิ่งสั่งเพิ่มเมื่อคืนห้าต้นครับ ทีแรกมีต้นเดียว เพิ่งติดกันเสร็จครับ ตอนนี้หกต้น ไปทางไม่ไกลนะครับ สวัสดีครับ สามสิบหกท่าน สวัสดีครับ สี่สิบห้าท่านผู้ชมนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ สุรศักดิ์การไฟฟ้า เอส ไอ เอส Power นะครับ อันนี้เป็นงานมินิมินินะครับ กินเลี้ยงพรุ่งนี้ เดี๋ยวพาดูข้างนอกก่อนครับ สวัสดีครับ กัปตันทีพี่หวัง อยู่ไหน จะมีฝ ฝั่งโน้นอีกต้นหนึ่งนะครับ
รอคอย รอคอย
แล้วก็จะมีหลังบ้านนะครับ ทั้งหมดงานนี้หกต้น
มาดับจางหายแม่เจ้าย้อนมา
สวัสดีครับสี่สิบเจ็ดท่านผู้ชม
บอกรักไทยเลยนะ
เดี๋ยวพาไปดูแท่นครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
ขอเสียงดาวเวทีได้เลย สุดยอดครับสุดยอดเลยกันนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยกันจากบ้านสุโขทัยด้วยเลยกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวพาไปฟังหน้าตู้ครับ
แม่ทองคดีกอดตรงนี้ทองดอยแม่ไม่ถอยก่อนจะถอยมาขาดมูลชาย
นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ
ข้าช่วยเถิดหน่อยเถิดเอ้ยทำไรเอ้ย
สวัสดีครับห้าสิบท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแท่นนะครับ ขอบคุณมากครับพี่เทพการไฟฟ้า สวยสวยครับเสีย ไฟสวยครับ ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะน่าจัดทำได้แล้วกันนะรักสาวแล้วกันนะจ๊ะ
อันนี้เป็นเครื่องปั่นหนึ่งตัวนะครับ
สำหรับประเภทกันไปแล้วกันนะครับชอบผลงานเพลงไหนขอได้แล้วกันครับเล่นและยกแนวแล้วกันนะครับในมาตลอดสุโขทัยแล้วกันนะจ๊ะ
เงียบมากนะครับ เครื่องไทยก็เงียบได้ครับ สวัสดีครับห้าสิบสี่ท่านผู้ชมนะครับ
ขยับขยับก็ได้แล้วกันนะจ๊ะ
อันนี้เป็นโลมา
สาว เก่าๆแล้วกันนะครับเอาใจแม่บ้านช่วงช่วงแล้วกันนะจ๊ะ
อันนู้นเป็นรถ รถโฟกนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ที่ power กันหน่อยครับ มันอัดไม่ได้ครับ จะภาพให้เบาอย่างเดียวเลย สวัสดีครับห้าสิบสามท่าน มาชมแสงสว่างในเต็นท์กันครับ นี่ครับแสงสว่างในเต็นท์ มีงานข้างคาใดเรียกใช้ได้นะครับ มาดูมือซาวครับ นี่ครับมือซาวครับ เฮ้ยบอกว่าไปกินตรงนู้น บอกว่าไปกินตรงนู้น ที่เครื่องมากินอะไรนี่ล่ะ สวัสดีครับห้าสิบเก้าท่าน เป็นมอนิเตอร์นะครับ อันนี้จะมีมอนิเตอร์ครับ อันนี้จะเป็นแสงสว่างภายในงานนะครับ ขอคำติชมด้วยนะครับ พอดี เราจะได้ไป เป็น นะไอ้ คำ คำติชม เอ้ยเนี่ย เอาไปเก็บดิ อย่ามากองงี้ พวกอะไรเนี่ยพยายามใส่รถมันดูไม่ดี เชื่อดิ เนี่ย เดี๋ยวก็หลงหายโล สวัสดีครับห้าสิบสองท่าน สวัสดีครับห้าสิบแปดท่าน อันนี้จะเป็นแสงสว่างนะครับ สวัสดีครับหกสิบท่านผู้ชมนะครับ ที่ไหน เอาดวงใหม่อะท้ายรถอะดวงใหญ่อะสว่างกว่า ดวงสว่างกูเอามาท้ายรถอะ มันแรงกว่า สวัสดีครับ หกสิบท่าน มีงานเรียกใช้ได้นะครับ สวัสดีครับอเนกสตูดิโอแมวกำลังคุยงานให้หนึ่งงานวันนี้รับงานมา แต่เจ้าภาพเขาบอกเดี๋ยวขอปรึกษากันหน่อยงานใหญ่เหมือนกัน ไม่ลืมไม่ลืมจ้าอเนก
สี่สาวด้านหน้า ใหญ่ทุกคนเลย บ้านเรานี้
เออตรงนั้นแอบแอบหน่อย
ก็มีเรียน
เจ้าภาพเลี้ยงหมูกระทะนะครับ
ก็ได้เป็น
อเนกสตูดิโอรับรับโอเคไม่ต้องกลัวไม่ลืม ที่ไหน ไม่ต้องหรอก เออ ขอบคุณจ้าเพื่อนเลยขอบคุณครับ ใช้ปียี่ห้ออะไรปีผมใช้ เอ็ม ซี ครับ อันนี้เครื่องนะครับอันนี้จะเป็นเซตไทยในไทยนะครับพ่อพ่อทำเองนะครับ มาฟังกันครับว่ามีเสียงไหม เงียบมากครับ น้ำมันก็ประหยัด save ครับ
ข้างล่างดังกว่าข้างบน
อันนี้คือสุรศักดิ์ทำเองนะครับพ่อผมทำเอง
บ้านเราโชคดีว่าว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน
อันนี้งานนี้เจ้าภาพเพิ่งสั่งเพิ่มไฟเมื่อคืนนะครับทีแรกงานนี้มีไฟแค่หนึ่งต้น
บ้านใช่ไหม
แล้วเจ้าภาพ เมื่อคืนเจ้าภาพนั่งดูก็คือผมก็เปิดไฟไล่ไปเจ้าภาพบอกอยากได้ไฟเพิ่ม ผมก็เลยจัดให้ครับ ตอนเช้าก็เสร็จ
เช่าเครื่องไฟไปโหรับ
เดี๋ยวพาไปดูตู้ครับ
วันมาโหวันโชคดี เอาโหกันให้แรงๆมาถึงวัน
ใส่หูฟังฟังนะครับ
ช่วยกันโห่เลยเลย
สุดยอดน่ารักทุกคนเลย
แม่บ้านบ้านสวนนี่สุดยอดอยู่แล้ว
สวัสดีครับเสี่ยมอสมนทนนะครับรองานจากเสี่ยมอสอยู่นะครับ ความเรียบร้อยประมาณนี้เสี่ยมอสจะใช้บริการไหมครับ
ขอเสียง
พอได้ไหมครับ
พูดนะขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้โหวันนี้มัวขนมากเลยค่ะ บางบางโชคดีเพราะว่าบางทีก็โชคดีเหมือนกัน เราได้รักไปเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม อยู่บ้านติดกันละชวนร่วมบ้านกันนะจะเอาหรือไม่ กะวันละมาละวันไหนจะเช่าเครื่องไฟไปโหรักทัน
ฝากไว้ได้ด้วยนะครับสุรศักดิ์การไฟฟ้าครับ
ละกันละ
อยุธยาครับ
วันมาโหวัน
ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด เจ็ด นะครับเบอร์ใหม่ผม
มาถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโห อีกที อ้าว โห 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 โห
อันนี้ฟังระยะนี้มันจะได้ทุกเสียงครับมันจะชัดหน่อย สวัสดีครับหกสิบท่าน
สุดเสียงเลยสุดเสียงเลย
แม่บ้านขอมาแล้วสำหรับจากจังหวัดตะลุงให้เลยกันนะครับผม
เจ้าภาพสั่งหมูกระทะมาให้กินครับ เมื่อวานเขาถามผมว่า <laughs> อยากกินอะไรผมก็แกล้งบอกว่าหมูกระทะวันนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะจัดมาให้ มีข้างหลังอีกหนึ่งต้นนะครับไฟช่อ อันนี้ก็จะเป็นงานนี้ตั้งลำบากหน่อยครับ เพราะว่าสถานที่ไม่มีแต่เจ้าภาพอยากได้ไฟ ก็ <laughs> จัดให้ครับ นู่นครับจะมีข้างหลังนู่นต้องแบกเข้าไปครับ
ช่วงนี้สลับเปลี่ยนกันไปแล้วบ้างแล้วกันนะครับจังหวัดตะลุงบ้างแล้วกันนะครับชอบผลงานเพลงไหนขอได้เลยกัน
รถเข้าไม่ได้ สวัสดีครับห้าสิบหกท่าน
แต่รอบสามเรื่องนี้แล้วกันนะครับน้องอ้อมดอกรักสุโขทัยแล้วกันนะครับผม
กำลังติดลูกน้องกำลังติดสปอตไลท์อยู่นะครับ ไฟสวยขอบคุณครับแมวอเนกสตูดิโอ ถ้าได้ช่างภาพสวยๆมาถ่ายนะจะสวยนะ เอาโดรนมาบินหน่อย
ไปจับเป็นนักร้องคนดังห้องเงินต่างๆแล้วก็ยังไม่ได้ตัว
อันนี้เป็นที่กินเลี้ยงพวกนี้นะครับ นี่ติดสปอตไลท์ นี่ครับสปอตไลท์ครับ อันนี้กี่ดวงออสดวงเดียวใช่ป่ะ อ่าเนี่ยอันนี้แสงดวงเดียวนะครับสปอตไลท์ตัวของเราจะเป็นตัว open อ่าเดี๋ยวลูกน้องใส่อีกดวงหนึ่งเดี๋ยวดูกันครับว่าสว่างแค่ไหน ออสเดี๋ยวลองดึงออกให้หน่อยนะ ว่าว่ามันมืดแค่ไหน เออก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอเสียบเสร็จแล้วลองดึงอ่ะลองดับสปอตไลท์ให้ดูว่า แสงสว่างมันเป็นยังไง รถแห่มีงานเดือนไหนครับ รถแห่เดือนเมษาวันที่สิบ เจ็ดสิบแปดครับผมรับไปแล้วหนึ่งงานครับ นักดนตรีโดยทีมงานแต่วงน้องเล็กครับ รับจบครับ มีงานฝากด้วยนะครับรถแห่นะครับรถแห่ SRS Power นะครับรถแห่คือผมทำขึ้นมาราคามีตั้งแต่ เล่นคอมเล่นสด หรือจะไปเล่นอิเล็กโทรนจอดเล่นกินเลี้ยงกลางวันก็ได้ครับอันนี้สองดวงครับนี่ครับ อันนี้สองดวงครับอ่ะอันนี้เรามาดูแสงนะครับนี่อันนี้ดับอ่ะอ๋อเสียบ เออเสียบเลย เสียบเลยรวมเลย อันอันอันนี้คือดับนะครับที่อันนี้อันนี้คือเป็นที่ดับ เดี๋ยวเรามาดูแสงนี่ครับ พอเสียบสว่างโป๊ะเลย นี่ครับอันนี้แค่สองดวงนะครับเต็มลานครับ นี่ครับนี่อันนี้สปอตไลท์อย่างเดียวนะครับข้างบนเราไม่ได้เปิดนะครับนี่ <laughs> โอเค โอเค ครับ ยังไงฝากรถแห่ด้วยนะครับ งานวันกงวันเกิด บอกได้ครับราคาไม่แพงแน่นอนครับ เริ่มต้นจาก อิเล็กโทรน ไปยันสด สวัสดีครับห้าสิบเอ็ดท่านผู้ชม
เรียลายเลยทีเดียว
เดี๋ยวผมจะลงรูปนิ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆครับ
บากระบอกลุยนา พูดภาษาไทยเดินทางตลาดฟังวิทยุ เอเอ็มไม่ได้ขาดมีวิทยุราคาร้อยกว่าบาทฟังฟังในกระบอกฟังเอาภาพของกระบอก อย่าไปสนใจกระบอกใบมนเข้ม
เดี๋ยวไปดูมันติดเตา
ฟังเพลงของลูกทุ่งยามไทยระไทยทักไปได้ใจมุ่ง
อันนี้จะเป็นแสงในงานนะครับ
ไม่เป็นทั้งปลากุ้ง ผักเบียร์ผักบุ้งมีทั้งปลาราปลาเค็ม พ่อหนุ่มตรงอย่ามาลอก
สวยครับขอบคุณครับพี่ มีงานเรียกใช้ด้วยนะครับฝากฝากฝากเครื่องไฟเล็กๆไว้ด้วยนะครับ
หนุ่มบางกอกคุณก็บอกใจ
ไอ้นั่นน่ะ
เห็นเป็น
ไอ้เกียร์อะ เดินไปได้ไม่รู้ดูไฟเปล่า
เดี๋ยวให้มันมากิน
นี่เลยเอาจริงๆเขากลับมาให้จริงอะ
ก็มันไม่เอามาผมบอกแล้วว่าเรียกตั้งนานก็ไม่ตื่น
แล้วมาเอาได้มาที่ร้านนะ
ฮะ
ร้านอยู่น่ะ
สุภาษีพระจันทร์ เดี๋ยวมากินหมูกระทะกันนะครับ ไลฟ์สด ใหม่รถแห่ ไม่แน่ใจครับ อันนี้มือซาวครับ
มานี่จะไปหยอดกระปุกหลาน
เฮ้ยเร็วสัมภาษณ์หน่อยดิ อันนี้มือซาวมือซาวครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่มือเปิดครับมือเปิด เปิดแล้วเจ้าภาพด่าครับ
ขอบคุณป้าๆด้วยนะคะ
วันนี้มันเปิดเล่นผมฆ่าไปสี่ตูดครับ สวัสดีครับ เซ เอ็ม เซ เอ็ม หมูทะหมูทะเจ้าภาพ ซื้อหมูทะให้กิน สวยสุดครับผมขอบคุณครับเสี่ยเม่นงานบ้านเสี่ยเม่นเมื่อไหร่ครับ ไอออสเอาไฟไปช่วย นี่หน่อย
ใครวะ
เสี่ยเม่นเนี่ย
เม่นไหนอยู่ที่ไหน
อยู่กำแพงแสนเดี๋ยวเขามีงานมั้ง
อย่า
อยากกินมาเลยครับเสี่ยเอ็มวันนี้รถผมเข้าบ้านนะ วันนี้รถรถหกล้อผมเข้าบ้านคันหนึ่ง
แม่เจ้าภาพแม่เจ้าบ่าว แม่เจ้าบ่าว
สุดยอดครับ
ใช่แม่เจ้าบ่าววะ
ไม่ใช่แฟนจ้า
เอาแม่จ้าดูแม่เจ้าบ่าว
ขอบคุณครับ
เจ้าบ่าวมาทำไร
ไอออสไอเครียดอ่ะ ไอเครียดอ่ะ
ไม่นะเดินเล่นป่ะ
อะ ไฟประดับก็เยอะ วิ่งโลจิสติก งานก็เยอะ ช่วงนี้ต้องดิ้นรนหน่อยครับเสี่ยเอ็ม เสี่ยเอ็มยี่สามยี่แปด เดือนอะไรครับ เสี่ยเม่นครับเดือนอะไรนะครับยังไงทักแชทมาบอกผมด้วยละกันบอกเดี๋ยวผมให้ลูกน้องไปตั้งไฟครับ มีงานบอกนะครับ เพื่อนๆทุกทีมงาน สวัสดีครับบริษัท เอ็ม ซี นี่เลยครับปีดีๆปีแรงๆเสียงใสเบสลูกใหญ่ๆต้อง เอ็ม ซี ครับ สุดยอดจริงๆครับ เอ้ย เจ้าของ เอ็ม ซี มาดูด้วย
สุดยอดครับปีสุดยอด
สุดยอดครับวันนี้เล่นตูดผมขาดสี่ตูดเลยครับ
ง้างนิดเดียว
แล้วก็บลูทูธของ เอ็ม ซี ก็สัญญาณได้ไกลดีนะครับ อันนี้จากผู้ใช้จริงเลยครับไม่ได้ ไม่ได้มาหน้าม้ากันครับ บลูทูธไม่เคยหลุดเลยครับนี่ฟังจากคนจากคนเปิดครับ
เขาไม่ใส่ไข่กันหรอก
ปกติก็น่าเป็นทันสมัยอยู่แล้วครับร้องเพลงนี้ไปกันใหญ่เลยกันนะครับ ขอบคุณ FC ดอกรักสุโขทัยด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
โอเคครับเสี่ยเม่น เสื้อเขียวคุ้นๆอ๋อคุ้นครับคนนี้ครับที่โสดครับที่ไปเฝ้าเครื่องเสียงงานพี่ครับ ผมก็โสดนะครับพี่ เพื่อนพี่ว่าไง <laughs>
ล้างมือนะ
ครับ งั้นขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลงรูปนิ่งให้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็มีงานค้างคาใดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟประดับเครื่องปั่น อ่าแล้วก็รถแห่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับไปก่อนครับ